เจ้าสุนัข ของใครเอ่ย บุกเข้ามาถึงในวัด ทำให้เจ้าเหมียวแตกตื่น มาตอนนี้มีเจ้าของเนี่ยขี้ร้อนด้วย เข้าไปนอนในอ่างน้ำเฉยเลย เจ้าเหมียวเจ้าเหมียว กลัวหลบไปหมดแล้ว หลบขึ้นหลังคาหมดแล้วจะมาจากไหนหรือครับ รายงานตัวหน่อยสิ รายงานตัวหน่อยสิ รายงานตัวหน่อยสิมาจากไหน บ้านอยู่ไหนเนี่ย กลับบ้านไม่ได้แล้วอากาศร้อน มองหาทางออกไม่ได้เจ้าของก็ไม่มารับ เจ้าของก็ไม่มารับ สงสัยต้องนอนพักผ่อนที่นี่ก่อนละ นอนรอเจ้าของมารับหรือ เจ้าของอยู่ไหนไม่รู้ครับ เขามานอนกับเจ้าเหมียวในนี้ไม่ได้เจ้าเหมียว เจ้าเหมียวไม่เล่นด้วยแหละเจ้าเหมียวขึ้นนอนบนหลังคาหมดแล้ว นอนขึ้นที่สูงหมดแล้ว ฟังรู้เรื่องไหม ฟังรู้เรื่องไหม อันนี้เจ้าเหมียวก็อยู่ที่นี่นะ ตัวจะมาอยู่กับเจ้าเหมียวเหรอ อยู่ได้ไหมล่ะ มองหาเจ้าของ เจ้าของอยู่ไหนไม่รู้ อากาศก็ร้อนกลับก็ไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ อาศัยพักอยู่นี่ก่อนก็ได้เนาะ เดี๋ยวเย็นๆค่ำๆค่อยกลับก็ได้เนาะ เดินมา จากชุมชนหมู่หมู่บ้าน เข้ามาถึงวัด ระยะทางสองกิโล น่าจะเดิน ตามเจ้าของมา หรือว่ายังไงไม่แน่ใจ เมื่อเช้าก็ให้อาหารไปแล้ว ให้อาหารกินไปแล้ว นอนเลย ดูเหมือนลักษณะไม่ค่อยสบายเนี่ย หายใจ เหนื่อยๆหายใจเหนื่อยๆครับ นอนพักผ่อนไปเด้อไม่กวนละไม่กวนละเดี๋ยวไปดูเหมียวก่อน เดี๋ยวเราจะไปตามดูอาการของน้องๆเหมียวก่อนเนาะ นอนไปนะ ให้พักได้นะ แต่อย่ากวนอย่าไปกวนน้องเหมียวนะครับ เป็นสุนัขเพศผู้ ไม่รู้ของใคร ตอนนี้มาดูเจ้าเหมียว พักผ่อน อยู่ในที่ปลอดภัย อยู่ในที่กำบังปลอดภัยนอนหลับสบาย หมาขึ้นมาไม่เห็นหมาขึ้นมาไม่ได้ ด้านนี้ก็หลับ หลับสบายใจ หลับสบายใจไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว มีหลวงปู่อยู่ด้วยไม่กลัว อ่าหาวนอนอยู่ ด้านนี้ก็มี แอบเหรอ แอบมุดในผ้าเหรอ หลวงปู่เห็นแล้ว หลวงปู่เห็นเท้าใครแล้ว เปิดดูหน่อยสิ เปิดดูหน่อยสิ เห็นแล้วเนี่ย เปิดดูหน่อยสิ <laughs> ใครอยู่ในนี้ เปิดดูหน่อย ว้ายจ๊ะเอ๋โอ้ แอบหลับในนี้เหรอ แอบหลับในนี้เหรอ อ่ะหลวงปู่ไม่ควรละปิดไว้ปิดไว้ อยู่ด้านนี้หลายตัวเลย แอบอยู่ใต้เก้าอี้นี่ อยู่มุมนี้ปลอดภัยเนาะ ปลอดภัยดี ไม่มีใครกวนหลับสบายเลยเนาะ หลับได้สบายเลยครับ หลับได้สบายเลยค่ะ นอนใต้นี้ก็มี เย็นสบาย อากาศเย็น ใต้นี้เย็นดีเนาะ เจ้าน้องสีน้ำ น้องสีน้ำไม่นอนเหรอ ไม่หลับเหรอคะ ไม่หลับเหรอคะ เขาหลับกันหมดนั่นน่ะ ง่วงนอนไหม หรือว่ายังกังวลหมาอยู่ กังวลหมาน้อยเปล่า กังวลหมาใหญ่เปล่า ไม่ต้องกลัวละ หลวงปู่อยู่ด้วยเนาะ เล่นอะไรกัน เล่นอะไรกัน เล่นอะไรกันอ่ะ เจ้าเหมียวนอนหลับดีมีสุข ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ที่ติดตาม น้องๆแมวพุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ด้วยดีตลอดมาและขอให้ติดตามตลอดไป ขอขอบคุณทุกๆความคิดเห็น ที่ช่วยแนะนำ ในการดูแลสุขภาพน้องๆแมว ขอให้ คุณงามความดีบุญกุศลทั้งหลายจงอำนวยอวยชัยให้ทุกคนทุกท่าน พบกับความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการทุกคนทุกท่านเทอญ